ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยังมีดาวพฤหัสบดีโคจรได้ตำแหน่งราชาโชคทับชะตา อยู่ดวงเดียวเนื่องจากดาวราหูย้ายออกแยกออกจากจุดเกิด และแยกออกจากดาวพฤหัสบดีตั้งแต่เดือนที่แล้วไปปลายเดือนนะครับ คันลองของดวงชะตาจะเริ่มมีสิ่งที่ดีจะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะฮะอุปสรรคปัญหาสิ่งขวางกั้นทางสู่ความเจริญนะฮะจะลดน้อยถอยลงไป จะเกิดคันลองที่ดีเข้ามาสู่ดวงชะตานะฮะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนั้นดาวพระอาทิตย์นะฮะยังเล็งกับดาวพฤหัสบดี ในช่วงนี้นะครับ มีโอกาสพบบัณฑิตพบผู้รู้ การเข้าหาผู้ใหญ่ได้รับการอุปการะช่วยเหลืออุปถัมภ์ นะอ่อนน้อมเข้าหานะฮะเกิดสิ่งที่ดี ทำสิ่งใดหรือทำอะไรต่างๆจะมีคนมาช่วยเหลือสนับสนุนขอเพียงคุณขอความร่วมมือช่วยเหลือ ดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะโคจรเล็งกับดาวพฤหัสบดี จะมีโชคจากเด็กจากบุตรหลานจากบริวารบางท่านได้เกิดโปรเจกต์ใหม่ๆเกิดไอเดียใหม่ๆในการสร้างสรรค์งานในการพัฒนาตัวเองหรือบางท่านอยากจะทำให้ตัวเองดูดีมากขึ้น มันจะแปลว่าจะได้ของพึงพอใจทางจิตได้สัตว์สองเท้าสี่เท้าเข้ามานะฮะหรือมีคนอ่อนกว่าเข้ามาให้ความการสนับสนุนช่วยเหลือเกื้อกูลในดวงชะตา เป็นช่วงที่เดือนนี้มีโอกาสจะเดินทางไกลจะได้ไปต่างจังหวัดต่างถิ่นต่างอำเภอต่างแดนนะฮะก็เกิดขึ้นได้นะครับบางท่านเดินทางไปต่างประเทศดีนะฮะเกิดสิ่งที่ดีเกิดขึ้นกับชะตา ดวงดาวนั้นนะฮะดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะท่านใดทำใดทำกิจกรรมใดๆเกี่ยวข้องกับการศึกษา การศาสนา การต่างประเทศนะฮะการติดต่อผู้ใหญ่นะฮะหรือรอความเจริญต่างๆมันย่อมมีโอกาสเกิดขึ้น เรียนรู้สิ่งใดในช่วงนี้จะได้องค์ความรู้ที่ดีนะฮะบางครั้งบางปีนะ ดาวเนี่ยมันไม่ดีเนี่ยเวลาไปเรียนรู้สิ่งใดมันก็เอาได้ไปใช้ช่วงห่วงหนึ่งนะฮะอีกช่วงก็ไม่ได้ใช้ฉะนั้นเราหากเรียนรู้สิ่งใดในช่วงนี้ จะเป็นปัจจัยนะจะเป็นองค์ความรู้ที่จะนำมาต่อยอดชีวิตขยับขยายชีวิตขยับขยายโอกาสและสร้างความเจริญต่างๆเข้ามาสู่ดวงชะตาเพราะดาวอาจารย์กับดาวลูกศิษย์เล็งกันนะช่วงนี้ ลดเสพสื่อโซเชียลที่มันไม่ดีนะฮะช่วงนี้ ลบเสพข่าวลบ งดเสพข่าวไม่ดี ข่าวเช้าข่าวมิจฉาชีพข่าวอะไรต่างๆที่มันทำให้คุณเนี่ยจิตใจลบๆช่วงนี้ไปเสพสื่อบวกๆนะองค์ความรู้บวกๆ จะนำปัจจัยเชิงดีเข้ามาสู่ดวงชะตานะฮะได้องค์ความรู้ที่ดีนะเหมาะเข้าหาครูอาจารย์เหมาะหาคอร์สเรียนเพิ่มเหมาะพัฒนาตนมากๆนะฮะดาวศุภเคราะห์เคลื่อนผ่านดวงชะตาอยู่ไปจนถึงเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในเดือนนี้เรามาเจาะกันตั้งแต่ต้นเดือนนะฮะอันนี้มาเจาะกันเดือนพฤศจิกายนนะดาวพุธจะย้ายเข้าสู่ราศีพิจิก ตั้งแต่วันที่หนึ่งเลยไปถึงวันที่ยี่สิบสี่ช่วงนี้พุธเดินเข้าจุดมรณะ นะฮะบางท่านได้เจอเพื่อนเก่า ได้เจอเพื่อนต่างจังหวัดหรือเพื่อนต่างถิ่นติดต่อเข้ามาได้เดินทางไปหาเพื่อนต่างจังหวัดต่างถิ่นหรือญาติต่างจังหวัดต่างถิ่นได้ติดต่อและสื่อสารหรือโทรมาหาหรือพูดคุยกันหรือไม่ได้ข่าวข่าวซึ่งกันและกัน แปลว่าจะมีปัญหากับเพื่อนบ้านเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานเกิดขึ้นได้นะฮะในช่วงจังหวะเดือนพฤศจิกายน หรือมีญาติพี่น้องเจ็บป่วยมีการทะเลาะกับเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานหรือคนใกล้ตัวเกิดขึ้นการการสื่อสารการพูดคุยการเจรจาการสัญญานัดหมายนิติกรรมเกี่ยวข้องกับการเกี่ยวข้องกับเงื่อนไขสัญญาทุกประเภทจะผิดพลาดมีปัญหา อันนี้ต้องระวังในนิติกรรมทุกรูปแบบที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นแบบลายลักษณ์อักษรนะฮะเช่นถ้าคุณมีเงื่อนไขสัญญากับใครมันมันไม่ทำตามเงื่อนไข หรือตัวเรามันมีเหตุการณ์ให้ไม่ได้ทำตามเงื่อนไขสัญญากับใครบางคนหรือเขาเนี่ย ใครบางคนเนี่ยนะฮะ ไม่ได้ทำตามเงื่อนไขสัญญานะฮะ มันแปลว่าใครรับปากคุณ ในช่วงเดือนนี้ใครเคยรับปากคุณมันอับมีเหตุการณ์ให้มันเคลื่อนมันเลื่อนมันทำไม่ได้หรือมัน ผิดคำพูดกับคุณ รวมไปถึงคุณอย่าถ้าคุณไปรับปากใครคุณต้องคิดก่อนพูดออกไปหรือรับปากไป นะฮะไม่ฉะนั้นเขาจะมองคุณไม่ดีเพราะมันมีเหตุการณ์ให้คุณทำไม่ได้ทันที ในดวงดาวเนี่ยนะครับ ในช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะครับ จังหวะของดาวพระศุกร์นะคือดาวการเงินโคจรอยู่ในราศี สิงห์อยู่นะฮะการเงินต้นเดือนยังเป็นไปได้นะไปในทางที่ดีได้นะครับแต่หลังวันที่สามเนี่ยนะฮะดาวศุกร์จะโคจรได้ตำแหน่งนิดไปจนถึงเนี่ยปลายเดือนนี้เลยนะฮะช่วงนี้ให้ระวังนะฮะ ถูกโกงเงินมีคดีความทางการเงินหรือมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะบางท่านเสียเงินไปกับสุขภาพของตัวเราคนใกล้ตัวมีเหตุการณ์ให้ทะเลาะกับใครเพราะเรื่องราวเกี่ยวข้องกับเงินเงินทองทองหรือกว่าจะได้เงินต้องพูดต้อง สื่อสารต้องขายต้องอะไรเนี่ยนะฮะก็ยากหน่อยนะฮะเพราะว่าดาวการเงินโคจรในตำแหน่งที่อ่อนกำลัง นะฮะต้องใช้ความวิริยะอุตสาหะเป็นพิเศษเพื่อจะได้เงินเข้ามา จะแปลว่าจะถ้าใครที่มีแผนที่จะเสียเงินต่างๆนะฮะที่เป็นประโยชน์ก็ก็เสียออกไปนะ นะแต่ว่าถ้าใครรอ สร้างหนี้อย่างเงี้ยมีโอกาสได้หนี้นะฮะ ใครรอเก็บหนี้อย่างเงี้ยก็มีโอกาสนะฮะแต่ว่าดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นดาวเงินเนี่ยอยู่ในจุดนี้เนี่ยรายจ่ายจะเยอะมากนะฮะแล้วก็อย่าให้ใครยืมเงินแม้เล็กๆน้อยๆจะไม่ได้คืนหรือมันไม่มีให้เรา แล้วดาวศุกร์คือดาวคู่ครองอีกดวงโคจรอยู่แบบนี้นะครับนะเป็นช่วงที่คุณจะทะเลาะกับแฟนทะเลาะกับคู่คู่คุณจะเจ็บป่วยก็ได้หรือคู่ของคุณจะยุ่งเรื่องงานและหรือคุณจะยุ่งเรื่องงานจนไม่มีเวลาใส่ใจกันนะก็เกิดขึ้นได้หรือต่างฝ่ายจะมีเหตุการณ์ให้จ้องจับผิดซึ่งกันและกันหรือปะทะกันได้ง่ายอันนี้ก็ต้องระวังทะเลาะกัน มีโอกาสได้เงินจากคนแก่หรือได้เงินเก่าๆก็ได้นะครับหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกื้อกูลทางการเงินได้พบเพื่อนเก่าด้วยในช่วงเดือนนี้ญาติเก่าเพื่อนเก่าได้ติดต่อมาพูดคุยกันนะครับหรือได้เจอเจอกัน ในวันที่สิบห้าดาวพระอังคารโคจรเข้าสู่จุดมรณะเป็นเกษตราธิบดีเกษตราอังคารฐานที่อยู่พิจิกเป็นช่วงที่จะมีทรัพย์คือเป็นช่วงที่แข็งแกร่งนะตัวเราเนี่ยจะแข็งแกร่งในการดำเนินในการต่อสู้กับชีวิตแต่ในช่วงนี้ต้องระวังการเจ็บป่วยอวัยวะบางส่วนจะชำรุดทรุดโทรม นะฮะแล้วก็ในดวงดาวเนี่ยบางท่านจะได้ไปจัดการเกี่ยวข้องกับมรดกไปยุ่งเกี่ยวกับมรดกหรือได้เดินทางไกลหรือได้ไปยังโรงพยาบาลนะฮะหรือเดินทางผ่านงานศพหรือเป็นช่วงที่คุณเนี่ยนะฮะท่านใดที่ทำอะไรเกี่ยวข้องกับต่างประเทศหรือกิจกรรมเกี่ยวข้องกับการที่อยู่ไกลบ้านไกลถิ่นดี ท่านใดที่มีบุตรบริวารบุตรบริวารจะเจ็บป่วย ในช่วงเดือนนี้มันอาจจะมีเรื่องเบื่อเบื่อหน่ายๆเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งบ้างเพราะดาวประจำตัวสถิตภพมรณะ นะแต่บางท่านเนี่ยมันกลับเป็นช่วงที่เปลี่ยนถ่ายพฤติกรรมเปลี่ยนถ่ายวิธีการดำเนินชีวิต นะฮะเข้าไปสู่อีกโหมดเข้าไปสู่อีกรูปแบบ นะฮะ เป็นช่วงที่คุณเนี่ยแบบจ้องตายจาก กิจกรรมเดิมๆกิจวัตรเดิมๆนะฮะแล้วจะเข้าสู่สิ่งใหม่แล้วเกิดสิ่งที่ดี นะฮะ การทิ้งรูปแบบเดิมๆเข้าสู่รูปแบบใหม่นะฮะอะไรแบบเนี้ยนะครับจะดีกับดวงชะตามากในช่วงจังหวะนี้ ดวงดาวเนี่ยนะฮะจะมีเหตุการณ์ให้คุณเนี่ยในช่วงเดือนนี้ได้ไปทำบุญได้ไปปฏิบัติธรรมหรือได้ไปฟังธรรมฟังเทศน์หรือได้พบพระสงฆ์ผู้มีญาณนะฮะมันจะแปลว่าได้ไปในสถานที่เก่าแก่โบราณด้วยก็ได้นะครับ ช่วงนี้ฝันเห็นผีฝันเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเห็นวิญญาณอะไรต่างๆได้ได้ได้ง่ายนะในช่วงจังหวะนี้นะครับแต่ต้องบอกว่าเดือนนี้บางคนเนี่ยเมื่อหอมไปกับเด็กอาจจะมีเด็กมาชอบด้วยนะฮะ ดวงดาวเนี่ยมันไม่เหมือนกันคุณต้องหาโหรหานักโหราศาสตร์ที่เขา ศึกษาจริงจังนะฮะเขาจะเอาวันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากและสถานที่เกิดคุณมา มาเป็นองค์รวมแล้วก็พิจารณาดวงเฉพาะบุคคลไปอันนี้ผมทำนายรวมๆนะก็ดูเป็นภาพรวมดวงคนเราไม่เหมือนกันในหนึ่งราศีนะฮะ นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ย เมื่อดวงคนเราไม่เหมือนกันโบราณเขาเลยมีเครื่องรางบรรดาเกจิอาจารย์นะฮะในโบราณเนี่ยเขาก็มีการ สร้างบันทึกนะในใบรานในตำราโบราณต่างๆนะฮะเป็นเครื่องรางต่างๆมากมายนะครับอันนี้ผมจะเอาให้ดูนะอันนี้เป็นเครื่องรางชั้นสูงนะในมือของผมนี้นะครับ นี่คือสัตตหงส์ สัตตหงส์นะฮะพิธีกรรมโบราณนะฮะปลุกเสกนะฮะตามตำราโบราณตามหลักพุทธศาสตร์โหราศาสตร์และเทวศาสตร์นะครับ อันนี้เนี่ย สัตตหงส์เนี่ยคำว่าสัตตะเนี่ยมาจากคำว่าเจ็ดคือเจ็ดพระชาติของพระโพธิสัตว์ ในพระชาติที่เสวยเป็นพญาหงส์ถึงเจ็ดพระชาติในชาดกนะฮะมี นะฮะหงส์ก็คือพญาหงส์ทองเป็นสัตว์ปีกที่มีบารมีสูงมากมีแต่พระโพธิสัตว์เท่านั้นจึงจะมาเกิดเป็นพญาหงส์ทอง มาสะสมบารมีในร่างของพญาหงส์ถึงเจ็ดพระชาตินะฮะ นั้นในชาดกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสุวรรณหงส์นะชวนะหงส์นะฮะนะก็คือจะมีทั้งเจ็ดพระชาตินะนะนะครับ แล้วก็ ซึ่ง ลักษณะของการมาสะสมบารมีนะของพระโพธิสัตว์ในแต่ละชาติเนี่ยพญาหงส์เนี่ยก็คือหนึ่งบางชาติก็จะ อ่าเป็นในในว่า จะมีความรวดเร็วบินอย่างรวดเร็วแค่นึกก็ถึงนะฮะเป็นเจ้าแห่งสัตว์ปีกฉะนั้นผู้ใดบูชาเนี่ย ก็จะเสริมในเรื่องอำนาจบารมีตบะเดชะนะครับเป็นที่สักการะและเคารพบูชาต่อผู้อื่นนะฮะ สองจะเสริมในด้านของบุตรบริวารเนื่องจากพระพญาหงส์เนี่ยเป็นเจ้าแห่งสัตว์ปีกสัตว์ปีกทั้งหลายจะเป็นบริวารของพญาหงส์มีบริวารหลายหมื่นอ่าหลาย หลายบริวารนะฮะเสริมในด้านของบุตรบริวารสามนะฮะพญาหงส์นั้นมีปีกเป็นทองคำจะเสริมในเรื่องของหลักทรัพย์สินทรัพย์และเสน่ห์นิยมเมตตามหานิยมนะฮะรวมถึงค้าขายดีเงินทองจะไม่ขาด พุทธคุณนะฮะบูชาพญาหงส์เนี่ยนะฮะต้องบอกว่าฝอยท่วมหลังช้างเนื่องจากเป็นการบูชาการสะสมบารมีของพระโพธิสัตว์ก่อน มาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านะฮะนี่คือสัตตหงส์นะครับ อันนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยคุณไปลองไปศึกษาชาดกดูนะชาดกที่เกี่ยวกับพญาหงส์เนี่ยจะมีประมาณเจ็ดพระชาตินะครับ นะไม่ว่าจะเป็นมี สุวรรณหงส์นะฮะอุลุกะชาดกเนรุชาดกนะฮะแล้วก็ชวหังสชาดกจุลหังสชาดกมหาหังสชาดกและหังสชาดกนะฮะ นะอันนี้ก็สำหรับเข้าหาผู้ใหญ่ดีด้วยนะฮะ นะชีวิตก็จะสูงส่งดั่งหงหงเนี่ยบินสูงนะฮะ มีสง่านะครับมีคนอุปถัมภ์นะครับเสริมดวงทุกด้านนะนะ นะฮะท่านใดอยากจะได้นะลิงก์ไลน์แอดด้านล่างนะใกล้จะหมดแล้วมีจำนวนจำกัดนะครับมี บูชาเนี่ยไม่ยากคุณเอาไปอัดกรอบเลี่ยมทองพระเลี่ยมทองอะไรก็ได้ก็ได้นะนะฮะแล้วก็มาห้อยคอ นะองค์เล็กๆเท่านี้นะครับ แล้วก็หรืออาจจะเอามาเหน็บใส่กระเป๋าสตางค์กระเป๋าเสื้อนะฮะ นะหรือว่าใส่ วางตั้งบนหิ้งพระหน้ารถนี่ได้หมดแหละนะครับแต่ว่าแนะนำให้พกติดตัวนะฮะจะดีนะครับนี่คือสัตตหงส์นะฮะถ้าอยากได้ลิงก์ไลน์แอดด้านล่างลิงก์หน้าช่อง TikTok วันนี้สวัสดีครับ